นครพนม ประเพณีไหลเรือไฟ ไหลเรือไฟ หรือประเพณีไหลเรือไฟของชาวอีสาน ที่ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเฮือไฟ มักจะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ริมฝั่งแม่น้ำนันทามหานที ในอดีตการทำเรือไฟเป็นเพียงแค่การนำกาบกล้วย ต้นกล้วย หรือไม้ไผ่มาประกอบกันให้ลอยน้ำและจุดไฟนำไปลอยในแม่น้ำโขงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบของเรือไฟที่แตกต่างกันออกไปตามยุคตามสมัย หรือตามกระแสนิยมที่เข้ามามีบทบาทในช่วงเวลานั้นๆ วัสดุอุปกรณ์ก็มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาให้ง่ายและทันสมัยมากขึ้น ปัจจุบันใช้เป็นถังน้ำมัน 200 ลิตรโครงเหล็ก และไม้ไผ่จำนวนมากประกอบโครง เพื่อเอาไว้แขวนตะเกียงไฟที่มีจำนวนมากเป็นหลักหมื่นดวง เมื่อถึงช่วงใกล้วันออกพรรษา ชาวบ้านในแต่ละอำเภอก็จะช่วยกันจัดหาจัดเตรียมอุปกรณ์มาช่วยกันทำเรือไฟ ริมฝั่งแม่น้ำโขง เมื่อวัสดุที่ใช้เปลี่ยนไป ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยเรือไฟที่เป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอก็จะได้งบประมาณ เพื่อจัดสร้างจัดทำเรือไฟของแต่ละอำเภอเพื่อแข่งขันประกวดจากทางภาครัฐและผู้สนับสนุนต่างๆ และในวันนี้เรือไฟของทุกอำเภอก็พร้อมแล้ว ที่จะรอเวลาจุดตะเกียงไฟ แล้วออกไปโชว์ผลงานกลางลำแม่น้ำโขงในคืนวันนี้
เรือไฟที่มาตั้งแต่เดิมดั้งเดิมก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นแค่กาบกล้วยน้อย
ๆ น้อยๆแบบน้อยๆเขาฝ่ายแบบครอบครัวนะเขาเฮ็ดแบบครอบครัวบ่แม่น
อืม
อันที่30กว่าปีนี่มันอันนั้นมันนโยบายรัฐบาลน่ะนะเอาคนมาให้จังหวัดมันเจริญไงไอ้มันเขาจะแบ่ง
ครับ
อันแม่นเทียนกับอุบล
ครับ
ไอ้บั้งไฟอย่างยโสวันเด้
อ๋อให้สร้างเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนะ
เอกลักษณ์ของจังหวัดในบ้านเฮานี่ทางนี้ก็เอาเรือไฟ
Nakhonpanom กับเรือไฟ
เขาประชุมพวกผู้ใหญ่แหละ เขาก็ลงละหน่วยงานหลวงเหตุก่อน
อ๋อ
ไอ้ทางตำรวจได้จ้างลูกน้องไปนะ
แต่ว่าเราเรือไฟที่มาตั้งแต่เดิม
ประเพณีไหลเรือไฟยังมีความเกี่ยวโยงความสัมพันธ์กันหลายความเชื่อ ทั้งความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาในการบูชารอยพระพุทธบาท ความเชื่อเกี่ยวกับวันพระเจ้าเปิดโลก ความเชื่อเกี่ยวกับการขอขมาและรำลึกถึงพระแม่คงคา รวมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับการขอฝน ถือได้ว่าชาวนครพนมได้ผสมผสานความเชื่อของการไหลเรือไฟไว้เป็นที่ยึดถือปฏิบัติต่อกันมาได้อย่างเหนียวแน่น และนอกจากนั้นการไหลเรือไฟยังสะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์เฉพาะตน และวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำโขงที่อาศัยในการหล่อเลี้ยงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคทำการเกษตร การประมง รวมถึงการคมนาคมทางน้ำ และยังแสดงถึงการมีวัฒนธรรมร่วมของชาวไทยและลาวที่ให้ความสำคัญกับแม่น้ำเป็นประเพณีที่ปฏิบัติร่วมกันของคนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมร่วมกันทำให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จึงทำให้ประเพณีคงสืบต่อไป แม้ความเชื่อความศรัทธาอาจจะน้อยลงไป และเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย เพราะการเข้ามาของค่านิยมสมัยใหม่ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่หันไปมองความสวยงามตระการตา และการแข่งขันเพื่อชิงรางวัลมากกว่าความศรัทธาที่มีมาตั้งแต่อดีต และวันนี้ดูเหมือนว่าความเชื่อด้านการขอฝนจะเป็นผลสำเร็จ พายุลูกใหญ่กำลังมุ่งหน้าสู่ปรำพิธี ประชาชนที่มาเฝ้ารอดูเรือไฟ ต่างต้องหาที่หลบฝนกันทุกคน
อันนี้พี่ๆเขาก็กำลังรอดูสภาพฟ้าฝนดินฟ้าอากาศว่าจะตกอีกไหม นะครับ ก็ เตรียมรอจุดถ้าไม่มีฝนลงมาอีก ก็เตรียมขึ้นจุด ตะเกียง ของเรือไฟแต่ละลำได้เลยนะครับอันนี้พี่ๆอำเภอท่าอุเทน พี่ๆอำเภอท่าอุเทนก็ ข้างล่างก็กำลังตรวจเช็ค กระทงสายตรวจเช็ค ฟืนไฟทั้งหลายที่เตรียมจุดเตรียมเอาของขึ้น เตรียมเอาของเอาไฟเอาอุปกรณ์ ขึ้นไว้ที่เรือไฟนะครับ มองจะมองไม่เห็นอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยว รอเขาเริ่มจุดแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ อำเภอท่าอุเทน
โอ้ลงเลยเนาะ
ยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้มันพอจะได้ไหมครับ
อันไหนครับ
สถานการณ์พอจะ
จุดได้บ่ ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้
แต่รอฝนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ ยังไม่ถึงเวลาครับ
ยังไม่ถึงเวลา
ครับนี่ลำที่6ลำที่6
ลำแรกอยู่นู่นใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ท่า
แล้วทำนี้มัน สองทุ่ม50ออกครับลำนี้
อ๋อก็ตามเวลาเลยเนาะไม่ได้เลทไม่อะไร
ครับครับ
แต่ลำแรกควรที่จะออกตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าตามเวลาใช่ไหม
เพราะว่า รอฝนที่6
ครับ
ฝนเพิ่งจะหยุดครับ
อันนี้เราก็รอจุดอย่างเดียว
ครับผม ปกติขึ้นเรือ 18 นาฬิกาครับ
อ๋อ ครับ
มันลื่นด้วยครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยว
นี่ประมาณ 18 20ถึงไหมครับ
เลยเลมครึ่งชั่วโมง
เพราะเขาต้องปล่อยแล้วแต่ก่อน 30 นาทีปล่อยมันนี่มันต้องปล่อยไล่ๆ
นี่ก็จับฉลากใช่ไหมครับเลือกลำที่จะออกใช่ไหม
ครับ กรรมการก็อยู่ตรงพญานาคนะครับลานตะวันเบิกฟ้า
ในระหว่างที่รอสายฝนให้หยุดลงนั้นแต่ละอำเภอก็จะมีการแสดงการละเล่นเพื่อให้เป็นสีสันและเป็นการฆ่าเวลาได้ดีเลยทีเดียว
ท่าอุเทนหรือจะเป็นนาแก สวยจริงแม่สาวแถวเรนู หน้าหวานสาวน้ำตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้สาวท่าพนม สาวท่าพนม แล้วดี Nakhonpanom กับน้องบอยอยากให้อายไปพอละสาวน้อย สานไทยมาแพ้แต่ใจ
<laughs> อันนี้เป็นเรือของ อำเภอเมืองนครพนมนะครับ เป็นอำเภอเมือง ตอนนี้พี่ๆก็เตรียมตัวแล้วนะครับ เตรียมตัว คนที่จะเตรียมขึ้นเรือไฟ เตรียมขึ้นไปจุดเรือไฟแล้วก็ ขึ้นไป standby ถ้าหาก มีไฟดวงไหนดับก็ จะซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนจุดใหม่ นะครับ อันนี้พี่ๆเตรียม นะครับ เตรียม พี่กำลัง นี่ก็พี่ก็นำไฟ เป็นปฐมฤกษ์นะเป็นไฟดวง อันนี้ไฟจากไหนครับ
จังหวัดครับ
จากจังหวัดให้
ก็คือแต่
แจกมาทุกอำเภอใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ แต่ละอำเภอจะต้องไปรับ
ไม่ใช่ไฟพระราชทานใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณนั้น
อ๋อเป็นไฟพระราชทานเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เป็นไฟพระราชทานที่มาแจก เพื่อจุดทุกอำเภอนะครับ นี่พี่ก็เริ่ม โยงสายขึ้นไปจุดทีละดวงทีละดวงจนครบ
ทำความเข้าใจกันนะครับฝนตกนะครับคนที่อยู่บนเรือที่รับผิดชอบนะครับทั้ง78นายนะครับก็ต้องมาระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
อันนี้เป็นลำที่เท่าไหร่ครับพี่
เพราะว่า
7
ไม้ไผ่จะมีความลื่นในตัวนะครับแล้วก็จะ มีน้ำมันด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังเต็มที่ด้วยนะครับ เราก็รับทราบว่าเรือบางลำเริ่มจุดตะเกียงแล้วนะครับ ของอำเภอเมืองนครพนมของเรานั้นมีทั้งหมด
วันนี้ บางลำก็เริ่มจุดแล้วเริ่มลำที่ 1ที่2ก็เริ่มจุดไฟแล้วครับ
23,000 ดวง ก็จะใช้ ค่อยๆประคองประคอง ช้าๆน้ำมันบนเรือบนตะเกียงจะมีเวลาอยู่ประมาณ4
นี่พี่ๆเขาก็ เริ่มทยอยขึ้นไปจุดไฟแล้วนะครับ นี่ก็รับอุปกรณ์กันแล้วก็ เตรียม ผมช่วยส่อง ก็พี่ๆเขาเตรียมขึ้นไปจุดไฟกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันข้างบน
เชิญเลยครับเชิญเลยระมัดระวังนะครับ
ของอำเภอท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนก็
ระมัดระวัง
จุดกันเกือบเกินครึ่งแล้วครับ
มันจะมีบันไดขึ้นอยู่นะครับใครสามารถขึ้นแบบไม่ใช้บันไดได้ก็ขึ้นเลยนะครับ
ระวังลื่นนะครับนี่
ใครสามารถแบบขึ้นแบบไม่ใช้บันไดได้ขึ้นเลยนะครับ
ก็จะ mark เป็นโซนๆไว้ตรงนี้โซน A B C D ก็จะขึ้นตามตำแหน่งของตัวเองทำงานเป็นทีมมากครับทำงานเป็นทีมมาก ก็ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จตอนจุดเสร็จ จะสวยแค่ไหนแล้วเราไปดูรอดูกัน นี่ของอำเภอนาว่านะครับเป็นเรือไหลเรือไฟของอำเภอนาว่า เป็นลำแรก เริ่มไหลมาได้ประมาณ300 เมตร กว่าจะถึงนู่นก็ สักพักใหญ่ๆครับกว่าจะถึงปรำพิธี ตอนนี้ของอำเภอเมือง
ช่วยรับโพยด้วย
เรือไฟของอำเภอเมืองก็จุด
คนละครึ่งนะอาจารย์เนาะ
ได้ประมาณ 90% แล้วนะครับ
ซาวนะครับ
นี้เรือผ่านไปแล้วลำที่2ผ่านไปแล้ว ลำที่3กำลังตามมานู่นครับ ลำที่3 อำเภอเมืองนครพนมเป็นลำที่6ที่7ประมาณนี้ครับ
ปกติแล้ว เตยกับน้อง
ก็ เดี๋ยวรอดู
นะครับก่อนจะไปถึงคำเตยต้องผ่านหนองญาติ
เดี๋ยว เสร็จจากนี่ เดี๋ยวเราไปรอดูที่
ท่านใดจะติดต่อไปเหมาลำวง
แถว
งานบุญงาน
ลานพญาศรีสัตนคราช
ขึ้นบ้านใหม่ย้ายเสาเก่าเอาเสาลงหลุมเหมือนเดิมก็แจ้งได้นะครับ
ซึ่งเป็นประรำพิธีกลางนะครับ จะมีคณะกรรมการเขาตัดสินตรงนั้น
โอ้ครับครบเครื่องเลยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าคนเยอะมากครับ
เวทีก็นางรำ นะครับ เด็กเซอร์ก็หาได้เนาะ
ให้ดูความสวยงามยิ่งใหญ่
ว่า
ซึ่งเป็นความ
จัดเต็มรูปแบบเลยนะครับ
ภูมิปัญญาของ
ราคาแบบ
ชาวนครพนมนะครับ
ภาพนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเครื่องเสียง
ททท. ก็
ของท่าน
การท่องเที่ยว
ระดับ5 ดาวเลยนะครับ
นครพนมมุกดาหาร
สำหรับท่านใดที่อยากจะขอเหมานะครับ
แล้วก็ยโสธร
วงของเราในแต่ละรอบนะครับ
สกลนครเนี่ยก็จะแบ่ง
มาแจ้งได้เลยนะครับตอนนี้โพยของเรา ต้องจัดให้ครับทีละโพยนะครับทีละ10
เขต แบ่งงานกันว่า
โพยไม่ได้ครับ
ก็จะมีแต่ละจังหวัดก็จะมีอัตลักษณ์
มีคนแจ้ง
งานประเพณีของ ตัวเองนะครับ เมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วที่
เทศบาลตำบลหนองว่า
รัฐบาลได้แจงนโยบายไปนะครับ
แจ้งมาแล้วนะครับ เหมามาตั้งแต่ปีที่
มุกดาหารก็จะเป็นแข่งเรือยโสธรก็เป็นบุญบั้งไฟ นครพนมก็จะเป็นไหลเรือไฟนะครับ อำเภอเมืองนครพนม นี่ก็จะเป็น นี่เป็นเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนะครับ มันจะเป็นลำต่อจากอำเภอเมือง ลำที่8จะเรียงไป อันนี้เป็น ท่าอุเทน ทำเสร็จก่อน ที่ล่องอยู่นู้นไกลๆนู้นเป็นอำเภอนาทมนะครับ ลำที่3ลำที่4เป็นอำเภอ โพนสวรรค์ต่อจากอำเภอศรีสงคราม นครพนมมีทั้งหมด12อำเภอแต่เรือมี15ลำก็เป็น อีก3หน่วยงานไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานไหน
อำเภอบ้านแพงหน่อยค่ะตอนนี้ มีอำเภอบ้านแพงรับชมอยู่กี่มากน้อยนะคะในแฟนเพจสวทนครพนมของเราสำหรับเรือไฟอำเภอบ้านแพงโอ้จุดพลุแล้วค่ะ เริ่มต้นด้วยการจุดพลุกันก่อนเลยนะคะ เรือไฟอำเภอบ้านแพงเนี่ยถือว่าสู้นะคะอาจารย์คะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงกระซิบมาบอกว่า เปียกฝนแล้วก็ออกไม่ได้ ค่ะปรากฏว่าก็ใจสู้นะ
ก็ยังสามารถขึ้นได้ทั้งสองแห่ง
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าบ้านแพงเราก็ ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจากสารทิศไปลองทดสอบความสามารถ ไปเห็น ว่าเขียนต่างๆทำไมจะเกิด นาคได้
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่อยากจะไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็ตามรอยศรัทธาพญานาคไปที่อำเภอบ้านแพงนะคะอุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นเขาลูกเดียวกันกับ ถ้ำนาคีนะคะ
ถ้ำนาคาด้วย
ค่ะบึงกาฬมีนาคาบ้านเรามีนาคีนะคะ
และไม่ว่าในอนาคตเราจะมีเรือไฟไว้ให้ลูกหลานดูหรือไม่ เราก็ได้แต่ขอขอบคุณศิลปินเรือไฟและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ได้รักษาประเพณีนี้ไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมภูมิปัญญาของชาวนครพนมและในอนาคตไม่ว่าประเพณีไหลเรือไฟจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็ยังอยากให้ชาวนครพนมรักษาประเพณีนี้ไว้ให้อยู่คู่นครพนมต่อไป
Nakhonpanom กับน้องบอยอยากให้อาย